กราบสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เกม Lost and Found ครับผมเกม ฝีมือคนไทยนะผมตอนนี้สามารถไปโหลดเล่น demo ได้แล้วนะครับผมใน Steam นะฮะ เกมนี้เป็นเกมที่เราต้องหาของนะครับในด่านให้เจอนะครับ ผมบอกเลยว่าเกมนี้สนุกมากนะครับ ผมลองเล่นไปแล้วนิดๆหน่อยๆนะครับผมเกมภาพมันน่ารักมากคุณผู้ชมนะผมช่วงนี้ผมแบบนะ เบื่อเกมพวกแบบซีเรียสนะครับผมช่วงนี้นะก็เลยมาเล่นอะไรแบบคลายเครียดหน่อยนะครับมา ไป ผมแอบมาลองเล่นแล้วนิดนึงนะครับ มา นี่ครับร้านมุมขนมนะครับ เราต้องมาหาของให้เจอนะฮะในด่านนะครับผม ขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องไปเลยแล้วนะฮะ นี่ครับ อันนี้ผมหาไปแล้วนะครับแต่ผมเล่นใหม่ได้ไหม อยากเล่นใหม่คุณผู้ชมดูอ่ะมีไหม ขอเล่นใหม่ดิ ได้ปะ นะครับมาเล่นใหม่ดีกว่าหาไปพร้อมๆกันนะครับ คือผมมาลองเชิงไง รอบแรกนะครับ ว่าเกมมันเป็นยังไงเดี๋ยวแบบมันเล่นแล้วงงๆคุณผู้ชมดูมันไม่ดุอะดิใช่ไหม นะฮะ ผมเพิ่งเล่นเมื่อวานครับไม่ต้องห่วงผมลืมหมดแล้วมันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ <laughs> ของที่หาเนี่ย นะครับเกมนี้นะครับถ้าเรากดคลิกตัวอะไรเนี่ยมันมีแอนิเมชันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องเป็ดน้องคนนี้หรือนี่นะครับเวลากดก็จะมีแบบแอนิเมชันโต้ตอบเราหมดเลยนะฮะชอบมากอันนี้ครับ เฮ้ยน้องหูดีดลูกแก้วเหรอ โหเซียนจัด นะครับ เฮ้ย โอเค ขนมบ็อกกี้นะครับ ถ้าเราหาของไม่เจอในด่านเนี่ยนะครับเราสามารถกดหาคำใบ้ได้นะครับโดยการกดที่รูปตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่เป็นไง มันจะขึ้นมาครับขนมสุดฮิตตลอดกาลเหมือนจะเหลือกล่องสุดท้ายแล้วในร้านนะครับผมเนี่ยมันใบ้แค่นี้แหละฮะ <laughs> โอเคไปมาหานะครับชิ้นแรก ขนมมันต้องวางแถวนี้ป่ะ เอ้ยนี่ผมเจอแล้วนะครับ อันแรกสวยเลยอันนี้ ต่อไปก็ ถุงขนมนี่ตรงนี้นะครับ ก็ต่อไปก็นี่ไอ้ขวดน้ำนี่ป่ะ ไม่ใช่ ขวดน้ำ เอ้ยนี่ไง มา กระป๋องต่อไปก็กระป๋องสีม่วงนะครับ กระป๋องสุดท้ายที่ติดอยู่ในตู้กดน้ำเก่าลองทุบแรงๆดูสิ อ้าว เฮ้ยนี่มันนูดนูดนี่ว่ะมีมนูดนูดเคยดูไหมครับผู้ชม ตู้กดอ๋อตรงนี้เหรออ๋อนี่ไงโอเค อันนี้ ลูกกวาด ดวงดาวที่ว่ากันว่าสามารถให้พรได้วางขายเฉพาะแค่ในเดือนนี้เท่านั้น อ้าว มึงใบ้กูแล้วเหรอ ลูกกวาด อยู่ไหนนะ เอ้า <laughs> อันนี้ผมคลิกมั่วนะผมไม่ได้ตั้งใจหานะ นะครับ55แล้วอันนี้ คลิกมั่วก็ได้เฉยเว้ยเฮ้ย เจอไหมเพื่อน เฮ้ยไอ้โดเรมอนกับโนบิตะเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยลน เตะ เฮ้ย มันจะอยู่ไหนวะเนี่ย สามารถให้พรได้วางขายเฉพาะแค่ในเดือนนี้เท่านั้นในเดือนนี้เท่านั้นเหรอต้องอยู่ใกล้ๆปฏิทินป่ะ นี่อ่ะ โอ้โห เรามันเซียนนะ เย่เจอหมดแล้วนะครับ เคนตะเราเจอหมดแล้วนะเพื่อน ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเยี่ยมเลยฮะ นี่ครับเราก็จะ ผ่านด่านไปด่านต่อไปนะครับอันนี้ มันไหมมันไหม มันมากครับอันนี้มันมากชิวๆเพลงมันแบบ สบายใจฮะ ต้องเกมอย่างนี้ดิใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ วัยคนทำงานเราต้องการเกมอย่างนี้นะฮะ มันต้องซีเรียสเลยมากครับ ฟังเพลงชิวๆแล้วก็เสพบรรยากาศภายในเกมไปนะครับโอ้โหโคตรแก่เลยว่ะกูตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเกมเต็มเราค่อยดู cutscene อะไรพวกนี้เนาะนะครับอันนี้มัน demo อยู่นะครับ กัปตันที่หายไป โอ้โห เอาแล้วมึง ชิบหายแล้วครับ เราเจอไหมเนี่ย ตามหาเจ้าของ โอ้โห จะเจอไหมวะ เอ้ย <laughs> สะดุดตามากครับหมอนี่มันมังกี้ดีลูฟี่นี่ว่ะ บอสขายใหญ่ประจำบลูซ่าลองไปถามเขาเรื่องกัปตันดีกว่า บอสขายใหญ่ประจำบลูสบรา อยู่ในบาร์ อยู่ในบาร์แน่นอนครับ เดี๋ยววะ คุณผู้ชมเห็นยังบอกผมหน่อย มาหาไม่เจอว่ะบรูซบรา แต่ว่าต้องอยู่ในบาร์ครับ เดี๋ยววะ ชั้นสองป่ะ นี่ไง โอเคเจอแล้วนะครับ ถามหน่อยพี่ ห้องน้ำไปทางไหนครับ เอา พี่ผมเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นเด็กเสิร์ฟอะไรวะเด็กเสิร์ฟเฉยเลย เอานะที่ห้าแล้ว โอ้โหเราต้องมาตามหาพวกนี้เหรอ เอางานยากไปแล้วอันนี้ เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งเอ้าไม่ใช่เหรออ๋อสีคนละขวดสีขวดคนละขวดกันนะอันนี้ นี่ป่ะไม่ใช่ โทษครับโทษครับ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง เฮ้ยเอา อยู่ดีก็ได้อะไรวะเอากดมั่วได้อีกแล้ว ผมนี่มันนักกดมั่วจริงๆ เราหาแก้วก่อนหาไปทีละอย่างครับ เราหานี่ก่อนแก้วนี้นะครับ กดดูคำใบ้แป๊บ ชงโดยผู้ช่วยบาร์เทนเนอร์ตัวจี๊ดแต่ต้องมองต่ำหน่อยนะถึงจะมองเจอ ตัวจี๊ดอ่ะ มองต่ำ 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 ต่ำมองต่ำ ต่ำไปป่าวะ ใต้โต๊ะอะไรพวกนี้ไหมอ้าวนี่เจอแล้วหนึ่ง มองต่ำ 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 ข้างล่างวะ มองต่ำ เนี่ย โอเคต่อไป ไอหมอนี่นะครับ อยู่ไหนวะ เจ้านักกินจุในตำนานเขาทำทุกวิถีทางเพื่อครองตำแหน่งแชมป์เอาไว้ เขาทำทุกวิถีทางเพื่อครองตำแหน่งแชมป์เอาไว้เจ้านักกินจุ ทำทุกวิถีทางต้องอยู่บนทางเดินด้วยผู้ชมผมดูทรงละ ต้องอยู่แถวทางเดินแหละทำทุกวิถีทางลูฟี่ไหนวะลูฟี่เจอไหมไอหมอเนี่ยเจอหมอนี่ไหม นี่ปะไม่ใช่ ทำทุกวิถีทาง ทุกวิถีทาง เฮ้ยผลปีศาจปะเนี่ย เฮ้ย ทำทุกวิถีทาง อยู่ไหนวะคุณผู้ชม มันใบมามันคืออะไรวะ ในภาพเหมือนจะยืนนะยืนกินอาหารอยู่ เหมือนจะนั่งไหมนั่งโต๊ะเหรอนี่ไง อ้าว กลายเป็นฮิปโปงั้นเอา ต่อไปนี่ครับ ลืมน้ำนี่ไว้ด้านหน้าบรูซบาร์พองานเข้ากระทันหันน่าสงสารจัง ทางเข้าบรูซบาร์ ลืมไว้เนี่ย โอ้โหเยอะเนี่ย การตำรวจทำให้ คาร์เตอร์เป็นคนเคร่งครัดเกินไปหน่อยบางครั้งเขาควรจะหัดผ่อนคลายบ้าง การเป็นตำรวจทำให้คาร์เตอร์เป็นคนเคร่งครัดเกินไปหน่อย ตำรวจแม่งใบกูแค่นี้แก อ้าวเจอนี่เฉย เอ้าโอ้โหโอ้โห บึกมากพี่ หนูอยู่ไหนวะ หาหนูเจอคนอื่นอย่างเงี้ยเมื่อกี้ คุณผู้ชมเห็นไหม อ่ะผมวิเคราะห์เลยถ้าเป็นตำรวจนะต้องมาตรวจอะไรแบบพวกแถวๆ ท่าเรือไหม ใช่ไหม ต้องมาแบบตรวจคนเข้าเรือป่ะ อันนี้ใช่ป่าวะ ไหนวะเนี่ย หาอื่นก่อนไหม ถ้าหาเป็นตำรวจทำให้คาร์เตอร์เป็นคนเคร่งครัดเกินไปหน่อยบางครั้งเขาควรจะหัดพักผ่อน หัดจะพัก ทุย ควรจะหัดผ่อนคลายบ้าง ขออภัยในการลิ้นพันนะครับช่องนี้ลิ้นพันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะ <laughs> ไหนวะคุณผู้ชม นี่สถานีตำรวจนะอ๋ออยู่นี่โถ่เอ้ยมันบังอะดิ เนี่ยผมกดนี่มันบังอยู่คุณผู้ชมโถ่เอ้ย โอ้โหมันอยู่ใกล้แค่เอื้อมเองเมื่อกี้ อันนี้ เจ้าของเล้ากระต่ายดูเหมือนเธอจะออกไปที่ไหนสักแห่งเพื่อพบลูกค้าคนสำคัญ ออกไปที่ไหนสักแห่งเพื่อพบลูกค้าคนสำคัญนี่ กลายเป็นน้องกระต่าย อันนี้เล่าบาร์เทนเดอร์วางทิ้งไว้บนโต๊ะรอพวกเขาเอาไปเสิร์ฟ บนโต๊ะรอพวกเขาเอาไปเสิร์ฟ อ๋อนี่ เฮ้ยอันนี้น่าหาง่ายๆเราไม่เอาคำใบ้ด้วย เป็นคนน่าหาง่ายๆครับ ดูทรงแล้วอันนี้ ลองหาก่อน ทำท่าแบบ เมาแอนะแล้วก็โบกมือ เมาแอโบกมือนี่อ่ะ ไม่ใช่ด้วย มันมีแฝดเหรอไอ้หมอเนี่ย ชั้นสองป่ะชั้นสามชั้นสามเลย ชั้นสองป่ะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่อีก มันอยู่ไหนวะบนเรือป่ะ ไม่มี ไม่มีไม่มี ไหนวะ ยอมแพ้ยังเราจะยอมแพ้ยัง เดี๋ยวพยายามอีกนิดหน่อยกัน ยังไม่กดยังไม่กดใบไม่กดใบ คุณผู้ชมเห็นยังอ่ะ ผมไม่เห็นว่ะ ไม่ใช่หมอนี่ ไม่ใช่ ไม่เจอว่ะคุณผู้ชม ผมว่าอยู่ในนี้แหละ
5 minutes later.
เอาว่าผมยอมป่ะผมต้องคำใบ้ว่ะ ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนโจรสลัดคนนี้ก็จะไปถึง <laughs> มีคำว่าสูงแค่ไหนก็ไปถึง อ๋อมันอยู่นี่ไอ้หมอนี่ ปะโถเอ้ย เหมือนน้ำแก้วนี้ถูกเสิร์ฟผิดโต๊ะจนทำให้นกพวกนั้น โวยวายกันใหญ่ นกพวกนั้นโวยวายกันใหญ่ เสิร์ฟผิดโต๊ะนกพวกนั้นโวยวายกันใหญ่ นกพวกนั้นโวยวายกันใหญ่ อ๋อนี่ โอเคครบหมดแล้วครับอ้าว เมื่อกี้ดีลูฟี่เราเจอแล้วนี่นี่ไง It's gonna you may wo hin has me เรียบร้อย แล้วสนุกเลยเนี่ยเพลินมากเลยครับ อาร์ตเขาก็สวยด้วย นี่เรียบร้อย เข้าไปได้ละ อีกสักด่านไหมคุณผู้ชมป่ะ แล้วยังอีกเหรอ เอาไป อ้าวเจอแล้ว เกมเต็มมาเลยอ่านเรื่องกันนะอันนี้ข้ามๆก่อน demo นะ หมดยัง ยังเหรอมา อุ้ย น้องก็ตาย โอ้ยมีต่อมา มีต่อก็ต่อดิ หาก่อน เราใบเลยไหม เอาใบเลยดีกว่า ดูเหมือนเพื่อนสนิทของเชิร์ตแมนจะใช้เวลาทำธุรกิจทำธุระส่วนตัวนานไปหน่อย อยู่ตรงห้องน้ำครับ อันนี้ นี่ แม่ อ้าว เฮ้ย อ้าวอะไรวะเนี่ยเข้ามากดมั่วๆดุ่มเจออะไรอย่างเงี้ยเนี่ย งงครับ อ้าวผมเจออะไรอีกอะ อันนี้เจอแล้วอ้าวไม่ใช่เหรอ ปะโท แล้วแขวนไว้ไหนเนี่ย ใบเลยนั่น เสื้อคลุมตัวโปรดของเชิร์ฟแมนเขาแขวนไว้ทักที่ขนาดต่อแถวเข้าร้าน ขนาดต่อแถวเข้าร้านน่ะ นี่ไง นาฬิกา เข็มทิศล้ำค่าที่ถูกฉกไปหลังมีเรื่องกับกลุ่มทหารเรือนิสัยเสีย นี่เหรอ กลุ่มทหารเรือนิสัยเสีย กลุ่มทหารเรือ กลุ่มทหารเรือนิสัยเสีย อาคาอินุเหรอ ไหนวะเนี่ย นี่จะแหละ เฮ้ยหูกดตรงไหนก็มีน้ำพุ่งไว้เอ้ยเฟียวว่ะ รูปภาพหวานใจที่พัดปลิวหายขนาดแข่งเต้น ขนาดแข่งเต้นเหรอ ใครเต้นวะ ไหนวะ อ๋อนี่ แข่งเต้น ไหนวะ รูปไหนเนี่ย เฮ้ย ไหนอะ ขนาดแข่งเต้นเหรอ มัน แข่งเต้นก็อยู่แถวนี้ดิ ไหนนะ รูปภาพหวานใจที่พัดปลิวหายขนาดแข่งเต้น หรือว่ามีกลุ่มอื่นที่เต้นวะ ไม่มีนะ ไม่มีครับกลุ่มอื่นไม่มีเต้นเลยนี่ ไม่ได้แข่งอะมึงเต้นคนเดียวอันนี้อันนั้นเมาอะ ชั้น3อะ ไม่มี นี่แหละครับแข่งเต้น นี่ปิวหาย มันปิวไปไหนวะ
5 minutes later.
มันปิวไปไหนวะคุณผู้ชม ข้างนอกเหรอ โอ้โห เจอแล้วครับอยู่ตรงนี้เลย ให้ตายเถอะ อันเนี้ย มรดก ทอดที่เสียให้กับการเดิมพันในเกมที่ไม่ยุติธรรม ต้องอยู่ในการพนันนะครับอยู่ตรงแถว แถวนี้แหละ ที่มีการเล่นบล็อกเด้งกันเกิดขึ้น นี่ไง ถูกสาวลึกลับเอาไปหลังโดนหวานเสน่ห์ ถูกสาวลึกลับเอาไป สาวลึกลับเอาไป คนไหนวะสาวลึกลับ สาวลึกลับ สาวลึกลับออกไป ไหนวะคุณผู้ชม นี่เหรอ ไม่ใช่ ใครคือสาวลึกลับวะ ชั้นสองปะ เอ้ยเจอละเอาไม่ใช่อีก ไหนวะ สาวลึกลับนะ หวานเสน่ห์ อ๋อนี่ โอเคเจอแล้วครับ ต่อไปอันสุดท้ายฮะ ถุงเท้านำโชคถูกขโมยโดยเงือกแคระตัวแสบมันคงเข้าใจผิดว่าเป็นของกิน ถ้าพูดถึงเงือกเนี่ยเราต้องอยู่แถวน้ำไปคุณผู้ชม หาเลย ตัวแสบนึกว่าของกิน เฮ้ยอ้าว กดได้มั่วเจออะไรอย่างเงี้ยอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวเฮ้ย เอากดมั่วชิบหายเลยแกอ้าว I'm sorry เลย อ๋อนี่อ่ะ โอเค ภารกิจสำเร็จเรียบร้อยฮะ จบยังด่านนี้ เหมือนจะจบไปนะนี่ไง ผมขออันนั้นได้ไหมครับผมตามหาอยู่พอดี อันนั้นด้วยครับเจ๊โอ้ อันนี้ด้วยเอ้ยเอามาเอาคืนมา เฮ้ย โอ้ยนี่ครับเราเป็นคนดีครับส่งมอบคืนเจ้าของให้เสร็จแล้วเรียบร้อยฮะ ปรับไปมุ่งสู่แกนไลน์กันเลยพวกเราอะไรอะ ไป วันพีซมีอยู่จริงครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับสนุกกันไหมฮะส่วนตัวผมว่าชิวๆมันๆเลยนะเกมนี้นะครับผม ตัวเต็ม ตัวเต็มมาอาจจะจัดแน่นอนนะครับ ต้องรอดูกันนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผม Have a nice day ทุกคนนะแล้วเจอกันครับ